I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงและไม่แนะนำให้เล่นตาม เพราะฉะนั้นดูฮาๆนะคะ และก็ถ้าหากว่าใครเนาะที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีคนดูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Yuki Channel X one อีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้นะคะทุกคนยูกิก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาเล่นเกมนี้เนาะอะ ก็เป็นเกมเอ่อกระทิงปะเรียกกระทิงปะทุกคน <laughs> น่าจะนะคะอ่ะ Buffalo นะคะ อ่ายูกิเต็มทุนมาที่ หนึ่งพันเนาะเดี๋ยวนะเกมนี้คือมันสามารถซื้อฟรีเกมได้ด้วย เดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นซื้อฟรีเกมดีกว่าเนาะ ชึบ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 เพิ่ม bet ค่ะ อ๋อซื้อได้ที่ bet ยี่สิบนะคะทุกคนก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบจัดเลย ชึบอืม ยูกิเคยเล่นแล้วนะเกมเนี้ยก็คือค่อนข้างที่จะปังเนาะแต่ว่ารอบนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะปังหรือเปล่า ไปค่ะ โอ้เต็มหน้าคูณสองอ่ะคูณสองอีกหนึ่ง big win ค่ะดอกแรก ห้าร้อยเจ็ดสิบเลยทุกคน mega win โอเค คูณสามและก็คูณสามค่ะทุกคนดอกนี้ big win อีกเท่าไหร่อ่ะ mega win อีกห้าร้อยปังมาก สองรอบแรกก็คือปังเอาเรื่องทุกคนได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้ว ก็คือคืนทุนนะคะ อืม เหลืออีกแค่สองฟรีทุกคน ตัว scatter มาสักหนึ่งช่อง ชึบอืม อ่ะจบไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะคะทุกคนก็ได้กำไรมาแบบสามร้อยเนาะเอ้ยไม่ใช่ได้กำไรสามร้อยสิเราซื้อไป ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะได้กำไรมาเน้นๆหกร้อยนั่นแหละนะคะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวซื้อต่อ อืมอีกสักนิดละกันนะคะ เมื่อกี้ยูกิน่าจะคิดเลขผิดนะคะทุกคนน่าจะไม่ได้แค่หกร้อยเนาะ <laughs> อ่ะโอเค ไปต่อค่ะ ชึบขอปังปัง ไม่เอาปังปีนาศนะคะ ขอแบบแตกยับยับ ชึบอือหือ โอ้ทุกคน <laughs> ยับเลยรอบนี้ อืม ยับของจริง ชึบ อุ้ย ได้คูณสองเอง big win เท่าไหร่ ห้าร้อยสี่สิบ รอบสุดท้ายอีกสัก big อือหือ จบไปที่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ซื้อ หนึ่งพัน ขาดทุนค่ะ รอบนี้ เอ่อ อ่ะ กดปั่นเองดีกว่าเนาะ ลองดูนะคะ เผื่อฟรีเกมลงให้ เอาอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้กำไรหกร้อยเนาะ ไม่เลิก เพราะว่าคิดว่าน้อยเกินไป <laughs> จากที่คิดว่าน้อยเกินไปจะกลับกลายเป็นแบบจะไม่ได้เลยหรือเปล่าคะเนี่ย อืม อ่ะ ลองกดแบบเทอร์โบดูนะคะ โอเค อืม อ่ะ ยูกิควรลดเบ็ดลงนะคะ ไม่ไหวเนาะ นี่ไง จากแบบกำไรนิดหน่อยไม่เอา คืนหมดเลย <laughs> เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ และลดลงแบบอย่างต่อเนื่อง ร้องไห้ได้ไหม <laughs> อือหือ อันนี้คือแบบเป็นที่ตัวยูกิเองนะ ได้แล้วไม่เลิกนะคะ นี่ไง เสียงตอกย้ำ <laughs> มีเสียงตอกย้ำเล็ดเล็ดลอดเข้ามานะคะ โอเค เรียบร้อยทุกคน สิบสุดท้ายค่ะ อืม เจ๊งนะคะ ไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เหมือนจะดี แต่ก็คือไม่รอดเนาะก็อ่ะไว้มาแก้มือใหม่ละกันเนาะสำหรับเกมนี้นะคะ ก็อ่ะถ้าหากว่าใครที่ชอบเนาะอย่าลืมกดติดตามช่อง Yuki Channel X หนึ่ง ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไปของยูกินะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ